สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชัชชาติเคลียร์ชัดปมบ้านหรูเจ็ดสิบสองล้านที่อเมริกาพร้อมให้ตรวจสอบก่อนหน้านี้มีรายงานว่านายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลางานราชการและได้เดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับลูกชายนายแสนปิติสิทธิพันธ์หรือแสนดีที่เรียนจบปริญญาตรีมหาวิทยาลัยวอชิงตันเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันแน่นอนว่าประเด็นดังกล่าวเป็นที่ถกเถียงถูกพูดถึงสนั่นโซเชียลและล่าสุดชัชชาติตกเป็นประเด็นข่าวอีกครั้งหลังโซเชียลมีการเผยแพร่ภาพบ้านของนายชัชชาติที่อเมริกาเป็นบ้านเดี่ยวสี่ห้องนอนสามห้องน้ำพร้อมบริเวณสวนและมีการเปิดเผยว่าบ้านหลังนี้ราคาสูงถึงเจ็ดสิบสองล้านบาทหลังใหญ่โตอลังการซึ่งในรายการเจาะลึกทั่วไทยนายชัชชาติได้ออกมาชี้แจงว่าปัจจุบันมีนายแสนปิติสิทธิพันธ์ลูกชายเป็นเจ้าของบ้านโดยได้รับการโอนจากนางปรมินทิยาสิทธิพันธ์มารดาโดยเงินที่ซื้อบ้านหลังนี้มาจากการได้รับมรดกที่ดินพระรามสี่จำนวนหนึ่งไร่และได้มีการขายออกไปโดยนำเงินก้อนดังกล่าวไปลงทุนซื้อบ้านที่อเมริกาด้วยราคาหนึ่งล้านสี่แสนเหรียญหรือประมาณสี่สิบเก้าล้านบาทขอบคุณที่ให้โอกาสชี้แจงโดยมีหลักฐานตั้งแต่การยื่นที่ดินต่อปปช.หลักฐานการโอนที่ดินให้ลูกหลักฐานที่ศาลให้ดูแลเงินก้อนนี้เพราะเขายังเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะการซื้อการโอนที่มีชื่อปรากฏทั้งหมดนายชัชชาติระบุว่าพร้อมให้ตรวจสอบทุกอย่างแต่กังวลเรื่องความปลอดภัยขออย่าเผยแพร่รายละเอียดที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวเป็นเรื่องความปลอดภัยของลูกชายส่วนเหตุผลที่เพิ่งมีการโอนเป็นชื่อลูกก่อนการเลือกตั้งเพียงไม่กี่วันนายชัชชาติก็ขอชี้แจงว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้คิดจะขายและได้รับคำแนะนำว่าให้โอนบ้านไปเป็นชื่อของนายแสนปิติก่อนหากลูกชายจะเรียนต่อหรืออยู่ต่อเกินสองปีจะทำให้สามารถลดภาษีได้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ